ครับกลับมาต่อกับวิชา Computer Programming นะครับ 1309200 นะครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึง Colab นะครับColab ก็คือเป็นของ Google นะครับ นักศึกษาเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ colab.research.google.com นะครับ ก็จะเป็นการรัน Python แบบ Online นะครับ ก็เราก็กลับมาดูโค้ดของเราคราวที่แล้วนะครับ อาจารย์อธิบายไปแล้วนะครับ ว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะครับ จุดประสงค์แรกเนี่ยเราต้องปริ้นข้อความนี้ให้เป็นนะครับ อย่างสมมุติว่าเราจะปริ้นชื่อเราก็เปลี่ยนตรงอาจารย์ที่อาจารย์ไฮไลท์เนี่ย เป็น ชื่อเราอย่างเงี้ยครับอยู่ภายใต้ double quote นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่เรารันนะครับ เราจะเอาโปรแกรมนี้นะครับ ไปรันที่ Colab นะครับก๊อปไปนะครับ ก๊อปมานะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Colab นะครับ พิมพ์ที่เบราว์เซอร์เลยนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะครับ New Notebook นะครับ เอาให้มันโหลดนิดนึงนะครับ ก็อาจจะช้านะครับ เพราะว่าคนใช้ Colab เยอะอะไรเงี้ยครับ ก็มีองค์ประกอบแบบนี้ แล้วก็มีปุ่มรันคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อเป็น Ideal Gas ก็ได้นะครับ Ideal Gas แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อข้างบนนะครับ นามสกุลตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรันนะครับ อาจจะมีการพิมพ์ข้อความอย่างนี้ก็ได้นะครับ พิมพ์ข้อความแล้วก็เลื่อนขึ้นไป อันนี้คือการเลื่อนขึ้นไปนะครับ Double click to edit ก็คือตัวนี้ก็เป็นข้อความเป็นกล่องข้อความอะไรแบบนี้นะครับ Ideal gas calculation อะไรก็ได้ นะครับ เป็นข้อความเฉยๆนะครับ และอันนี้เป็นผลการรันนะครับ เมื่อกี้เราก๊อปมาแล้วก็วางไปเลยนะครับ ก็สามารถรันได้เหมือนกันนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่บรรทัดนี้เนาะ ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับลองมารันดูก็ได้นะครับ กำหนดค่าคงที่ไปแล้วนะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ รอนิดนึงนะครับ ก็กำลัง คือมันจะช้าหน่อยถ้าคนใช้เยอะนะครับ อันนี้เราใช้งาน Colab นะครับ ก็จะรันคล้ายๆ Spyder เลยนะครับ ก็พิมพ์ข้อความอันแรกคือบรรทัดนี้นะครับ PV เท่ากับ nRT volume ก็คือ 0.05 นะครับ ที่เราทำมาแล้วเนาะหน่วยเช็คดีๆนะครับ temperature 1000 Kelvin นะครับ mass 5 กรัมใช่ไหมครับ แล้วก็ molecular weight 44 นะครับ ของคาร์บอนไดออกไซด์ในโจทย์ของข้อนี้นะครับ แล้วก็ run นะครับ เห็นไหมครับ ปัดทศนิยมได้เหมือนกัน 2 ตำแหน่ง เห็นไหมครับ อันนี้เป็นตัวที่ ตรงที่อาจารย์ไฮไลท์ก็คือคำสั่งนี้นะครับ print pressure แปลว่า print ตัวแปรที่ เอ้ย print ค่าของตัวแปรที่อยู่ใน ตัวแปรที่ชื่อว่า pressure นะครับ หรือว่าความดันนะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมาเนี่ยถ้าเราอยากจะจัด format หน่อยนะครับ pressure เท่ากับตัวนี้ก็แสดงค่าตรงนี้ 2 ทศนิยม 2 ตำแหน่งแบบนี้นะครับ ก็มาได้ Colab ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าเราไม่มี Spyder ในคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย เราใช้ Colab ในตรงนี้เอาไปใช้งานได้นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้กลับไปแล้ว เอาอันนี้เป็นของเราเนาะ สัญลักษณ์เป็นกลมๆสีเหลือง 2 อันนี้ซ้อนกันนะครับ เนาะเดี๋ยวเราเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์แนะนำ Colab เฉยๆนะครับ เผื่อบางครั้งเราต้องเอาไปใช้งานก็สามารถที่จะ พิมพ์งานลงไปแล้วก็รันได้ผลเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีคำถามก็สามารถที่จะโพสต์ใต้คลิปหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพยายามตอบในห้องเรียนหรือว่าคอมเมนต์นะครับ ขอให้สนุกกับการเรียนวิชาคอมโปนะครับ สวัสดีครับ